เอาเอามาแล้วมาแล้วอู้ยโดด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 โอ้ เอา เหลือสามตัวพี่น้องเอ้ยเอา ครับผมก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮานะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮากันนะครับพี่น้องวันนี้พบผมพบพ่อผมครับครูกรุงกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาด้วยพี่น้องเนี่ย อ่ากับพี่แดงครับผู้เพิ่น แจ้งพิกัดตัวนี้ครับสำหรับการ ยกยอครับบริเวณประตู อ่าเขื่อนห้วยหลวงนะพี่น้องเด้ออำเภอเมือง นะครับจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้มาลุ้นสะดุ้งฟังกันนะครับสิเป็นจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากที่ปิดประตูเขื่อนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้สิเป็นจังไดครับพี่น้อง โดดออกโดดไปแล้วไปแล้วเหลือจักตัว เอายังเหลืออยู่ครับพี่น้องอ่าตัวใหญ่ขัดใส่ครับ อ่าได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม เอา ทางบุญก็ได้เด้อพี่น้องบุญทางบุญก็เป็นปลากดปลาปลากดข้างครับพี่น้องกดข้างไงครับ เออกดข้างไง เออตัวใหญ่แห้งว่าเป็นปลาบึกบ่แม่นครับเป็นปลากดข้างไงใส่กับน่าสิบ่ต่ำกว่าสิบห้าโลแล้วพี่น้องตัวนั้นนะครับกดข้างตัวนั้น โดดโดดออกโดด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 โอ้ยออกเบิดเหลือ เอาเหลืออยู่สามสามตัว <laughs> ออกสองสามเออออกแต่ตัวใหญ่ๆเหลือแต่ตัวน้อยๆเด้อบัด <laughs> เออสะดุ้งน้อยครับพี่น้องสะดุ้งน้อยก็ธรรมดา เออ ครับ ถือว่าตัวใหญ่ตัวงามดีครับสำหรับปลา อ่าเขื่อนห้วยหลวงครับ ได้หลายเติบแล้วล่ะ สุดแล้วครับ เอาพี่น้องเบิ่งกันต่อครับ โดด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  จังครับจังจังจังหวะนี้ครับเหลือหลายครับเหลือหลายอยู่ <laughs> เอาดีครับมื้อนี้ <laughs> อ่า คือสุมองตอนนี้ครับกำลังเดือดครับตอนนี้กำลังเดือด <laughs> เดือดเดือดสุมอง เอา ปลากำลังง่อมครับ เอาแล้วครับ เข้าสู่บาทครับพี่น้องเข้าสู่บาทเข้าสู่บาทเข้าสู่บาทโดดโดดโดดโอ้ยครับ สุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดาเข้าสู่บาท เออ บ่ทำมีบาทเปล่า บ่ทำมีบาทเปล่าครับผม เออ เขาดีเขาดี บรรยากาศครับผม คนเบิ้งปลากดข้างตัวนั้นพี่น้องเดี๋ยวซูมขอไปเบิ้งครับ ไงซ้ำใดครับพี่น้อง บ่เป็นปลาบึกเด้อพี่น้องกดข้างใหญ่ครับ กดข้างใหญ่ใส่บักใหญ่ เลย น่าจะ สิบกิโลแล้วครับตัวนั้นครับ สวัสดีพี่น้องเออโดดบ่ มันแหลงไปเอ้าแหมากกะถือคือเก้านั่นละโอ้เฮงหลายเออ <laughs> จากว่าดีครับเอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย เออเอา แต่ละบาทครับพี่น้องแต่ละบาท แหวานลงนะครับเห็นเขาเห็นเขาร้ายวันตอนนี้กำลังกำลังมุด อีพอกำลังสิมุดเท่ากัน เอา เหมือนกันพี่น้องเนี่ย เออ ถือหลายครับปลาเมื่อนี้ถือว่า ถือดีครับถือดีสำหรับปลา ประตูระบายน้ำห้วยหลวงครับครับ ถือกันดีอยู่มื่อนี้ โดดแล้วพี่น้องถือแล้วโดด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  <laughs> เอาเหลืออยู่สามสามมวนมวนพี่น้องถือสุบาท เออบ่มีบาทเฝ้า เอาบ่มีบาทเฝ้าเลย นี่เฮียเอา นี่นะครับ การยกย่อนะครับยกยกย่อ อยู่บริเวณ ประตูเด้อพี่น้องประตูเขื่อนห้วยหลวงครับผม ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสันติชอบคลิปแบบนี้ก็ได้นะครับ เอา เอาเขาอยู่พี่น้องอ่ะ นี่แหละครับพี่น้องอ่ะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนี่ยเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันครับผม วันนี้นะครับการยกยอนะครับประตู ประตูระบายน้ำเขื่อนห้วยหลวงวันนี้ครับผมอ่ะพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ